นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา ชยาสนาคตาพุทธา
ชยาสนาคตาพุทธา
เชตวามารังสวาหนัง
เชตวามารังสวา นัง
จตุสัจจาสัพพังรสัง
จตุสัจจาสัพพังระสัง
เยปิวิงสุ นราสภา
เยปิวิงสุนราสภา
ตันหังกราทโยพุทธา
ตัณหังกราทโยพุทธา
อัตถวีสติ นายกา
อัตถวิสติ นายกา
สัพเพปฏิทิตาไมหัง
สัพเพ ปฏิ ทิตาไมหัง
มัทธเกเตมุนิสรา
มัทเกเตมุนิสรา
สี เสปติทิโตไมหัง
สีเสปติ ทิโตไมหัง
พุทโธธัมโมทวิโลจเน
พุทโธธัมโมทวิโลจเน
สังโฆปติทิโตไมหัง
สังโฆปติ ทิโตไมหัง
อุเรสัพพะคุณากโร
อุเรสัพพคุณากโร
หะทะเยเม อนุรุทโธ
หะทะเยเม อนุรุทโธ
สารีปุตโต จะทักขิเน
สารีปุตโตจะทักขิเน
โกนทัญโยปิติภาคัสมิง
โกณทัญโยปิติภาคัสมิง
โมคคัลลาโนจะวามะเก
โมคคัลลาโนจะวามเก
ทักขิเนสวะเนไมหัง
ทักขิเนสวเนไมหัง
อาสุงอานันทราหุลา
อาสุงอานันทราหุลา
กัสสโปจะมหานาโม
กัสสโปจะมหา นาโม
อุภาสุงวามโสตะเก
อุภาสุงวามโสตะเก
เกสันเตปิติภาคัสมิง
เกสันเตปิติภาคัสมิง
สุริโย วะปะพังกโร
สุริโย วะปะพังกโร
นิสินโนสิริสัมปันโน
นิสินโนสิริสัมปันโน
โสภีโตมุนิปุงขโว
โส ภีโต มุนิปุงขโว
กุมารกัสสโปเทโร
กุมารกัสสโปเทโร
มเหสีจิตตวาทโก
มเหสีจิตวาทโก
โสไมหังวัฒเนนิจัง
โสไมหังวัฒเนนิจัง
ปฏิทาสิงคุณากโร
ปฏิ ทาสิงคุณากโร
ปุณโนอังคุลิมาโลจะ
ปุณโนอังคุลิมาโลจัง
อุปาลีนันทสีวล
อุปีาลีนันทสีวลี
เทราปัญจะ อิเมชาตา
เท ราปัญจ อิเมชาตา
นะลาเตติละกามะมะ
นาลาเตติลกามะมะ
เสสาสีติ มหาเทรา
เส สาสีติ มหาเถรา
วิชิตาชินะสาวกา
วิชิตาชินะสาวกา
เอตาสีติ มหาเทรา
เอตาสีติ มหาเถรา
ชิตะวันโตชิโนรสา
ชิตาวันโตชิโนรสา
ชะลันตาสีลเตเชนะ
ชะลันตาสีลเตเชนะ
อังคมังเคสุ สันทิตา
อังคมังเกสุ สันทิตา
ระตะนังปุระโตอาสิ
รัตนังปุระโตอาสิง
ทักขิเนเมตสุตตะกัง
ทักขิเน เมตสุนตกัง
ทะชักขังปัจฉโตอาสิ
ทัชชังปัจฉโตอาสิง
วาเม อังคุลิมาลกัง
วาเมอังคุลิมาลกัง
คันทะโมระ ปริตัญจะ
ขันธโมระ ปริตัญจัง
อาตานาติยสุตตะกัง
อาตานาติยสุตตกัง
อากาเสชะทะนังอาสิ
อากาเส ชะทะนัง อาสิง
เสสาปาการสันทิตา
เส สาปาการสันทิตา
ชินานาวรสังยุตตา
ชินานาวรสังยุตตา
สัตตปาการลังกตา
สัตตปาการลังกตา
วาตะปิตาทิสัญชาตา
วาตปิตาทิสัญชาตา
พาหิรัต ชัตตุปัต ทวา
หาหิรัตชัตตุปัต วา
อเสสา วินะยัง ยันตุ
อเสสาวินายัง ยันตุ
อนันตังชินะเตชะสา
อ นันตังชินะเตชะสา
วสโตเมสกิจเจนะ
วัสโตเมสกิจเจนะ
สทาสัมพุทธปัญชเร
สทาสัมพุทธปัญชเร
ชินะ ปัญชระ มัชฌัมหิ
ชินังปัญชระ มัชฌัมหิ
วิหารันตัง มหีตะเล
วิหารันตัง มหีตะเล
สัทธาปะเลนตุมังสัพเพ
สัทธาปะเลนตุมังสัพเพ
เตมหา ปุริสาสภา
เต มหา ปุริสาสภา
อิจเจวะมันโต
อินเจวะมันโต
สุคุตโตสุรักโค
สุคุโต สุรักโค
ชินานุภาเวนะ
ชินานุภาเวนะ
ชิตูปัทโว
ชิตุปัทโว
ธัมมานุภาเวนะ
ธัมมานุภาเวนะ
ชิตาริสังโฆ
ชิตาริสังโฆ
สังขานุภาเวนะ
สังขานุภาเวนะ
ชิตันตรังโย
ชิตันตรายโย
สัทธัมมานุภาวะปาลิโต
สัทธัมมานุภาวะปาลิโต
จรามิ ชินะปัญชเรติ
จรามิชินะปัญชเรติ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุ นราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคลาโน จะวามเก ทักขิเนสวะเน ไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภีโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิงคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจัง อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจะ อิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเทรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเทรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุ สันทิตา ระตะนังปุระโตอาสิง ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิง วาเม อังคุลิมาลกัง คันทะโมระ ปริตัญจะ อาตานาติยสุต ตะกัง อากาเส จะทะนัง อาสิง เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัญชัตตุปัต ทวา อเสสา วินะยังยันตุ อนันตังชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะ ปัญชระ มัชฌัมหิ วิหารันตัง มหีตะเล สัทธาปะเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะ ชิตันตรังโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จรามิ ชินะปัญชเรติ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุ นาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา
สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโม ทะวิโลจเน สังโฆป